คนเหนื่อยไม่ดูแลเขาเลย
โอ้
ไอ้น้อง คน กูเป็นไข้
เหนื่อยเปล่า
กูเป็นไข้
เหนื่อยไหมเนี่ย โอ้ยเหนื่อยแล้วขนาดนี้เหนื่อย
เอาเหนื่อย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 
ไอ้โหพอแล้ว
หนาวเหรอ
ผ้าขนหนู เอามาดิยืนหา เออ เออ โอ้ย เขายังชั่ว เออ
เออ อันนี้ไม่ได้เรียกไม่ให้
เออยัง ยังอบอุ่นขึ้นมาหน่อย
ให้หม่ำคนเดียว
เอ๊ะเมื่อกี้หนาวมากเลย เอาผืนใหญ่ จะได้สบายตัว เออ โอ้ขอบใจมากนี่นะ บอกให้ฟังนะ พ่อมันเปลี่ยน เบอร์ ใครก็ได้ โดดเท่งโดดไปได้ได้สบายสบายเลย
อ้าวโหมีสอนด้วยอ่ะ
โดด เอาโดดไปช่วงนี้โดดกระทึบกระทึบกระทึบไปเลย งั้นโดดข้ามโดดข้ามโดดข้ามไปเลยนะ
โอเค
เอาเท่านี้แหละนะ
เขาจะแข่งแล้วมานี่ดิ
พร้อม
ไปไหนแล้ว
มันไปไหนอ่ะ
ไอ้คู่หูมหาตะไล
อ๋อ
เอาชัยชนะ
โอ้
เอาชัยชนะ เราถักเข้ามา ไป ทางบ้านพอใจไหมเลยเอาให้ทางนี้พอใจ ให้จมน้ำตายกูจมน้ำตาย
เหมือนมีปัญหาทางบ้านอ่ะ
โอ้ย
โอ้มาออกทางนี้อ่ะโอ้
เออ
น้ำเย็นเข้ารูปน้ำเย็นเข้ารูป
เออทางบ้านก็พอใจแล้วทำไมอ่ะ
โอ้
ทางบ้านพอใจแล้ว
เออ
แต่ทางนี้ยังไม่พอใจ
โอ้โห ไปได้ไหมเนี่ย โอ้โหยังไม่เริ่มเลยอ่ะ เออไปได้ไปได้ปกป้องได้ปกป้องได้มาครับขึ้นนะครับยังยังยัง มาครับ ต้องช่วยกัน ช่วยกันดูแล
พูดอะไรกัน จะเอากูไปเล่นบ้านไหม